Nutcha's Kitchen สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะขอเอาใจคนชอบกินผักกันบ้าง ก็เลยจะมาทำเมนูต้มจับฉ่ายกระดูกหมูค่ะ เดี๋ยวมาดูส่วนผสมกันเลย ขอเริ่มต้นด้วยผักในถาดก่อนเลยนะคะ อย่างแรกค่ะก็จะเป็นปวยเล้งนะคะ กวางตุ้งค่ะ ผักกาดขาวกะหล่ำปลี ขึ้นช่ายนะคะ ต่อมาค่ะก็จะมีกระเทียมสับนะคะ เอาไว้สำหรับผัดผักค่ะ กระเทียมปอกเปลือกนะคะ อันนี้เราจะใส่ไปในน้ำซุปค่ะ แล้วก็จะมีเห็ดหอมนะคะ จะใช้เป็นเห็ดหอมสดหรือว่าเห็ดหอมแห้งก็ได้เหมือนกันค่ะ ต่อมาจะเป็นแครอทนะคะ หัวไชเท้า แล้วก็อย่างสุดท้ายค่ะ พระเอกของเรานั่นก็คือกระดูกหมูค่ะ ส่วนเครื่องปรุงรสต่างๆนะคะ ก็จะมีน้ำมันสำหรับผัดค่ะ น้ำมันหอย น้ำปลา น้ำตาลทราย ซอสปรุงรสนะคะ เกลือ แล้วก็ผงชูรสอีกนิดหน่อยค่ะ ส่วนผสมมีแค่นี้เลย เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันค่ะ ขั้นแรกนะคะ เราก็จะมาต้มน้ำซุปกันก่อนค่ะ เริ่มต้นด้วยการตั้งน้ำให้เดือดนะคะ ตอนนี้นะคะ น้ำของเราก็เริ่มเดือดแล้วค่ะ ไม่ต้องให้เดือดพล่านหรือว่าเดือดแรงกว่านี้นะคะ เอาแค่แบบเริ่มเดือดประมาณนี้ก็พอแล้วค่ะ ต่อมาเราก็จะใส่เกลือลงไปก่อนค่ะ ประมาณนี้ก็พอนะคะ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยกระเทียมปอกเปลือกที่เราเตรียมไว้ค่ะ ใส่ลงไปเลย จากนั้นนะคะก็จะเป็นกระดูกหมูค่ะ เดี๋ยวกระดูกหมูเนี่ยขออนุญาตใช้มือนะคะ เพราะว่า มันถนัดกว่านะ เราล้างมือสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ พอใส่กระดูกหมูเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็จะใส่แครอทเลยค่ะ ตามด้วยหัวไชเท้านะคะ ก็คนนิดนึงนะคะ จากนั้นก็ค่อยๆตุ๋นทั้งหมดนี้นะคะ ระหว่างที่เราตุ๋นซี่โครงหมูกับหัวไชเท้าแล้วก็แครอทเนี่ย เราก็สามารถที่จะไปล้างผักเตรียมหั่นผักไว้สำหรับผัดได้เลยนะคะ อย่าลืมตุ๋นไฟอ่อนนะคะ ไม่ใช้ไฟแรงนะ เดี๋ยวเราตุ๋นไปได้สักพักแล้วเดี๋ยวค่อยมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ พอเราต้มซุปไปได้สักพักหนึ่งนะคะ เขาก็จะเริ่มเดือดนะคะ พอเดือดเนี่ยก็ให้เราช้อนฟองออกเลยค่ะ นี่ ฟองแบบนี้ช้อนออกให้หมดเลยค่ะ ค่อยๆช้อนฟองไปได้เลยนะคะ ช้อนออกให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะคะ เพราะว่ามันจะช่วยทำให้ น้ำซุปของเราใสก่อนในตอนแรกนะจ๊ะ หมั่นมาช้อนฟองบ่อยๆนะคะ เวลาช้อนฟองเนี่ยแนะนำว่าให้ใช้ ทัพพีที่เป็นเหล็กๆแล้วก็มีลักษณะเป็นรีๆแบบนี้นะคะ มันจะช้อนง่ายกว่าแบบกลมๆแล้วก็เป็นแบบพลาสติกนะ หอมแล้วอะทุกคนหอมแบบซุปกระดูกหมูนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะตุ๋นไปอีกนะ ให้เขาแบบ เปื่อยๆอีกนิดนึงนะคะ ก่อนที่เราจะ ผัดผักมาตุ๋นในหม้อนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็ถือว่าโอเคแล้วในขั้นแรก เดี๋ยวเราจะตุ๋นเขาต่อไปอีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาเจอกันตอนที่เราผัดผักเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนตอนนี้น้ำซุปของเราก็ใสประมาณนี้นะคะ แต่ว่ากว่าจะได้แบบนี้ก็คือเราคอยมาตักฟองออกประมาณ 2-3 รอบนะคะ แล้วก็ออกมาใสแบบนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะพักน้ำซุปของเราไว้ก่อนนะคะ ก็คือไม่ต้องตุ๋นแล้วนะ อันนี้เราก็ ปิดเตาแล้วก็เอาไปไว้อีกเตาหนึ่งนะคะ เพื่อที่เดี๋ยวเราจะผัดผักแล้วก็ใส่ผักลงไปในน้ำซุปอันนี้ แล้วก็ค่อยตุ๋นอีกครั้งหนึ่งค่ะ โอเค ไปผัดผักกัน อันนี้นะคะก็คือผักต่างๆที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เอามาวางเตรียมไว้สำหรับผัดค่ะ เริ่มผัดกันเลยค่ะ ตั้งกระทะนะคะ เทน้ำมันลงไปนิดหน่อย ไม่ต้องเยอะมากนะ ประมาณนี้นะคะ รอน้ำมันร้อนอีกนิดนึงนะคะ จากนั้นก็ใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะ น้ำมันตอนผัดกระเทียมไม่ต้องให้ร้อนจัดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไหม้แล้วก็เดี๋ยวเรายังผัดผักอีกนานเลย เอาแค่ให้มัน ใส่กระเทียมลงไปแล้วแบบมีกลิ่นหอมก็พอนะคะ ตอนนี้กระเทียมของเราก็เริ่มส่งกลิ่นหอมแล้วนะคะ เราก็จะใส่เห็ดหอมลงไปผัดค่ะ ผัดเลย พอเห็ดหอมโดนน้ำมันทั่วแล้วนะคะเราก็จะใส่กะหล่ำปลีลงไปค่ะ เร่งไฟนิดนึงนะคะแล้วก็ ผัดค่ะ ถ้ามันแห้งเราก็เติมน้ำซุปที่เราต้มไว้เมื่อกี้นี้ลงไปเลย ใส่ไปได้เลย แล้วก็ผัดค่ะ พอกะหล่ำปลีนะคะเริ่มสลดลงนิดนึงเราก็จะใส่ ผักกาดขาวลงไปค่ะ ใส่ผักกาดขาวเสร็จแล้วก็ผัดต่อเลยนะคะ ค่อยๆผัดนะใจเย็นๆนะจ๊ะ ผักมันแน่นกระทะมากฉะนั้นเราต้องใจเย็นๆนิดนึง ตอนนี้พอผักกาดขาวสลดดีแล้วนะคะเราก็จะใส่ปวยเล้งลงไปค่ะ ผัดต่อเลยนะคะ ตอนนี้นะคะปวยเล้งก็เริ่มสลดแล้วก็จะใส่กวางตุ้งลงไปค่ะ ทีนี้ก็ผัดกวางตุ้งเลยค่ะ โอ้โหเต็มกระทะเลยนะคะทุกคน เราจะค่อยๆผัดกวางตุ้งกันนะคะ ขอเติมน้ำซุปอีกนิดนึงนะ โอเค ทีนี้นะคะ พอผักกวางตุ้งเริ่มสลดเราก็จะใส่ขึ้นช่ายลงไปค่ะ ขึ้นช่ายวันนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ ทานได้นะ ทีนี้พอใส่ขึ้นช่ายแล้วนะคะ เราก็จะ มาปรุงรสกันค่ะ ขอเริ่มด้วยน้ำมันหอยนะคะ อย่างที่เห็นว่ากระทะใหญ่แบบนี้เนี่ย เครื่องปรุงต้องจัดเต็มนะคะ ใส่ไปเลย ว่าเดี๋ยวเรายังมีหมูในหม้ออีกนะ ต้องใส่เผื่อเครื่องปรุงอันนั้นด้วยนะคะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ ก็จะใส่น้ำปลาค่ะ ตามด้วย ซอสปรุงรสค่ะ จากนั้นนะคะก็จะเป็นน้ำตาลทรายค่ะ โอเคพอแล้วก็จะเป็นผงชูรสนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ผัดต่อเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะว่าผักเยอะๆเมื่อกี้จะใส่กระทะไม่หมดหรือเปล่า เดี๋ยวเวลาเขาสลดเนี่ยเห็นไหมคะว่ามันก็เหี่ยวลงแล้วก็ อยู่ในกระทะนี้ได้พอดีค่ะ มีน้ำจากผักออกมาแล้วก็น้ำจากน้ำซุปที่เราเอามาเติมเมื่อสักครู่ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ทีนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็คือเดี๋ยวเราจะเอาผักของเราเนี่ยใส่ลงไปในหม้อน้ำซุปนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลย ตอนนี้นะคะ เราก็ตั้งหม้อน้ำซุปอีกแล้วนะคะ จากนั้นก็ตักผักที่เราผัดไว้เมื่อกี้นี้ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปในหม้อเลย ใส่ลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ จากนั้นนะคะก็ตุ๋นไปเลยค่ะ เดี๋ยวพอเรายิ่งตุ๋นน้ำมันจะยิ่งงวดนะคะทุกคน เราก็ตุ๋นทิ้งไว้เลยนะ ประมาณ2ชั่วโมงค่ะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ นี่ค่ะ อันนี้นะคะก็คือต้มจับฉ่ายนะ ที่เราต้มไว้เมื่อกี้นี้นะคะ ทุกคนนี่ ตัวนี้ก็เปื่อยได้ที่แล้วนะคะ เวลาผ่านไปประมาณแค่1ชั่วโมงเท่านั้นนะ คือสำหรับเราเราว่าแบบนี้โอเคแล้วอร่อยแล้วนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวมันจะต้องอุ่นอีกสักรอบ2รอบด้วยนะ ก็เลยไม่อยากให้มันเละไปมากกว่านี้ ก็เลยจะ ปิดเตาเลยค่ะ เดี๋ยวมาลองชิมกันนะ ว่ามัน โอเคไหม ชิมกันค่ะ อร่อยแล้วทุกคน หอมมากแล้วก็น้ำซุปอร่อยมากๆเลยนะคะ ตอนนี้เป็นรสชาติที่เราชอบแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะให้สีเข้มกว่านี้อีกก็คือสามารถที่จะเติมซีอิ๊วดำหรือว่าซีอิ๊วขาวลงไปอีกนิดนึงได้นะคะ แต่ว่าเราว่าสีประมาณนี้แหละโอเคแล้วล่ะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยจะได้ไม่พลาดการอัปเดตเมนูใหม่ๆจากช่อง Nutcha's Kitchen นะคะ และเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย